เอาแล้วครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank 20 กว่าดาวนะครับกับการรีวิว skin ใหม่ Dark Tale Fennec นะครับผม หรือว่านิทานชั่วร้าย Fennec นี่เองนะครับเนี่ยจมูกยาวมาเลย เป็นพินอคคิโอร่างผีหรือเปล่า <laughs> ก็ Fennec นี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างตอนนี้ค่อนข้าง meta นะครับรองเท้าลด cooldown นะ แล้วก็ ผมว่าเอาเป็นธนูตีไกลเหรอไป ผมเล่นแล้วแบบหงุดหงิดอะเวลาปาท่าหนึ่งแล้วแบบมันหนีแล้วแบบเราตีต่อไปได้ครับมันเซ็ง <laughs> ผมก็เล่นสายนี้นะครับ ถ้าวาร์ปไม่มี ดูดเลือดห้อยมา 2 เม็ดนะครับผมเป็น Devil Awakening นะครับ พลังแฝง โอ้โห มันเอาจริงว่ะโอ้โห มาเลเวล2ว่ะเพื่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะคาเฟนี่ เกมนี้ฝั่งเรามีล็อกซี่ มีแก๊กนะครับโลมมิ่ง ค่อนข้างเล่นง่ายนะ เพราะว่า รอแก๊กดึง เฮ้ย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  มันวัดจริงเหรอ เอาดิ โอ้โห แต่เพื่อนมันมาว่ะเพื่อน โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับ เอฟเฟกต์อะไรดูเปลี่ยนหมดเลยนะ เสียงยิงนี่ก็แบบบึ้ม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  <laughs> ผมจะตายว่ะเพื่อน โอ้โห ดึงโดน ไม่อยากจะเดินเข้าไปครับ เดี๋ยวกลัวตายครับผม
Wanted in 13 provinces.
เลือดผมน้อยเกิน
My abilities are on
ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ
An enemy has been defeated.
เดินกับแก๊ก
Let's make it 14.
ดึงมาเพื่อน เอาไหมเอาไหมโอ้โห ดูว่ามันจะเอา โอ้โห ดึงสวย โอ้โห ผมกด ulti เร็วไปว่ะเพื่อน เออ เอาดิ มาดิครับ มาดิครับผม ผมมี flick เอาดิ สไลด์อัดหน้าแล้วก็ท่าหนึ่ง ยิง เอาดิ วัดกันไปเลย เออ เอาดิครับผม เอฟเฟกต์สวยมาก คือเผลอๆสวยกว่าไอ skin เป็นพันที่มันถือว่าวอีกนะครับ <laughs> คือสวยเลยล่ะ skin นี้ แล้วก็เสียงการยิงนี่คือสะใจ
Don't let them see us!
วีล่ามาจุกว่าชิงดีครับผม โอ้โห
Has been defeated.
ผมแบบว่าจะสไลด์แบบหล่อเท่นะ cancel skill สไลด์เร็วไปนะครับเมื่อกี้ โอ้โห มันเอาจริงว่ะ ลิงเรามานะ รอนะลิง รอนะ รอเลยลิง แก๊กดึงโดนบอกแล้วเป็นเรื่อง เฮ้ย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  มาลิงรอเข้า ดูสวย เอาลิง ไอ้โห ลิงมึงไปกลาง โอ้โห กูจะเชื่อครับผม โอ้โห ไปดิ <laughs> โอ้ดึงไม่โดน เกือบโดนนะเมื่อกี้ เอาแล้วลิงยังไงวะนั่นน่ะ เฮ้ย เอา แล้วทำไมไปตรงนั้นน่ะเพื่อน <laughs> คือถ้าเป็นคนปกติเนี่ยยังไงก็ต้องรอเล่นบวกล่างนะเมื่อกี้นะครับ คือแก๊กดูอย่างสวย ผมก็นึกว่าลิงหายไปไหน แม่ง <laughs> ไปแล้วฮะไม่อยู่แล้ว ผมว่าป้อมล่างแตกว่ะเพื่อนแก๊กเราไปกลาง เสียหมดเลยครับผม
Your tower has been destroyed.
แยกย้าย อีกนิดนึงผมจะมีธนูตีไกลแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่ไหวแล้วฮะ เฮ้ยโอ้โหสวยจัด เรียบร้อยครับผมธนูตีไกลมาแล้ว คือถ้าสมมติว่าได้ธนูตีไกลเนี่ยผมก็จะเล่นง่ายมากนะคือ เวลาเล่นเฟนิกซ์เนี่ย มันจะหงุดหงิดมากเวลาเราปาท่าหนึ่งโดนแต่แบบเราตีต่อไม่ได้นะครับมันเซ็งอ่ะ <laughs> ซึ่งผมก็ออกธนูตีไกลมาแก้ปัญหานี้ไปเลยนะครับผม
An ally has been defeated.
แล้วก็ ตีเร็วด้วยนะผมชอบนะครับ มันแล้วแต่คนนะบางคนออก โอ้ดึงสวยก็สไลด์ทับไปดิ เอาดีครับผมเกือบแตกเหมือนกันผม แม่งแรงชิบปิ่งครับคาเฟ่
Your tower has been destroyed.
โอเคมา
Has destroyed a tower.
กลับบ้านก่อนครับ ชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นทารอนนะครับผมเพราะว่า ไม่อย่างนั้นนี่ผมจะไม่มีดูดเลือดเลยนะแล้วก็ทารอนมันก็เป็นของที่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับเฟนิกซ์ ไป แก๊กดึงโดนแล้วแก๊กแม่นนะเนี่ยตัวเนี้ย
An enemy has been defeated.
เอาเรื่องเลย เอานาคอสมาอย่างนี้ มาเดสแต็กเต็มนั่นแตกครับผม
Has destroyed a tower.
โคตรแรง ผมบอกเลยนาคอสนี่ไม่ค่อยชอบเฟนิกซ์นะ ล็อกซี่จับ เอา โอ้โห ผมกาสารต่อเมื่อกี้เพื่อน โอเคโอ้แก๊กดึงโดนแต่ผมไม่มี skill จ่ายป่ะเพื่อน เมื่อกี้ ถ้ามี ulti นี่ผมก็จะบวกนะ รอครับรอจังหวะ คือตัวผมเกมนี้เนี่ยไม่ต้องเอาหน้าไปจุ่มก็ได้นะคือรอแก๊กดึงโดนล็อกซี่จับ
An enemy has been defeated.
มันก็ได้ kill แล้วนะ แค่แบบว่าเล่นแบบ มีสติ
An ally has been defeated.
วีล่าอยู่ตรงกลาง
Your team has destroyed a tower.
นาคอสมาเอาอันนี้เอาหน้าจุ่ม เรียบร้อยอุ้ย โอ้โห
Down.
แรงเกิน ว่ะ
Your team has destroyed a tower.
มา
I'm wanted in 13
ได้จอกอเล็กมาแล้วครับชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับผม เพื่อนเราบูแล้ว
An ally has been defeated.
นี่กับดึงโดนเอาดิเปิดท่าหนึ่งก็เปิดอันตีจ่าย ตัวมันพิวเยอะกว่าเพื่อน ตีป้อมนอกระยะได้นะเฟนิกซ์ รอแก๊กดึงโดนครับหรือไม่ก็ล็อกซี่ดึง โอ้โหแก๊กดึงโดนอย่างสวยเอาแต่ผมพลาดว่ะเพื่อน ต้องหนีแล้วฮะ
Defeated an
เมื่อกี้ผมไม่น่าสไลด์เอาหน้าจุ่มไปเลยครับผม <laughs> เกือบแตก ต้องรีบไปหาคลิปตีดูดเลือดเฮ้ย เอาดึงโดน จ่ายท่าหนึ่งแล้วก็เปิดอันตีไปแล้วครับผม stack เต็ม เรียบ <laughs>
Defeated an enemy.
มี stack นิดนึงก็ตายนะเลือดเท่านั้นนะครับ
Ultimate.
สวยครับผม เริ่มมาแล้ว ไม่ใช่เริ่มมาแล้วมาตั้งนานแล้วนะครับผมตอนนี้ แต่แบบตีดูดเลือดน้อยมากเลย โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆครับรอมี morning ชิ้นต่อมาผมน่าจะขึ้นเป็น ดาบแดงนะครับโอ้โหดึงสวยแล้วอ้าว รอ ulti จ่ายรอเลยครับแล้วนี่ยังไง เอาเด stack ครบ ตัวแตก <laughs> เดี๋ยวนะคอสล้วงครับ โอ้โหดึงโดนอีกแล้วโอ้โหดึงแม่นเกินว่ะเพื่อน โอ้แต่ผมเลือดน้อยมากไม่มีก่อเกิด ตัวใหม่ปลาผมที่จะตายเนี่ย ยังไง กดอันตีไปดิ ผมไม่ไหวจริงๆว่ะเพื่อนโอ้โหมันคืนป้อมว่ะ พอตีป้อม ไปแล้วฮะ เลือดมีเท่านี้แต่ไม่อยากกลับบ้านครับผม โอ้ยเกือบตาย โอ้โหแรงชิบเป่ง <laughs> ผมว่าออกดาบดูเลือดไป ไม่อยากกลับบ้านนะเพื่อน รอครับเฮ้ยล็อกซี่ฟิกจับสวยแต่ผมไม่กล้าจุ่มอ่ะเพื่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ คือเมื่อกี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีที่เราจะเอาหน้ากลิ้งเข้าไปนะครับ ยังไง ผมว่าออกดาบดูดเลือดก็โอเคนะเกมนี้ ออกดีไหม ดาบแดงก็จะตั้งนานนะครับออกไปเลย คือดาบแดงนี่แพงเกิน นี่ไม่เป็นไรเพื่อน รอครับรอเวฟดัน ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เฟนิกซ์เอาอยู่ครับ15 วิ dark เกิดอย่าเพิ่งไปตายกันแค่นั้นขอแค่นี้พอครับผม ผมกลัวอย่างเดียวเลย15 นาทีมีคนไปตาย โดนแย่ง dark แพ้ <laughs> เจอประจำครับ เกมนำทั้งเกม ไปเดียวแพ้ครับผม ต้องรีบตีว่ะเพื่อน แต่เฟนิกซ์นี่ ไม่ต้องห่วงครับ ตี dark เหมือน creep ครับผม เรียบร้อยเอาเดได้ Dark คือเฟนิกซ์นี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่า เล่นง่ายนะแล้วก็ติด meta ค่อนข้างโหดเลยนะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา รอเลี้ยว รอเลี้ยว ไม่รอดครับผม คือขอแค่แบบว่าเราเล่น มีสติอะ เฮ้ยเอาโหนึกว่าป้อมบนจะแตกยากครับผมตีเอาธนูตีป้อมกลางแล้วกัน นะตี creep ดูดเลือดไปกันครับ เอาดิ ผมว่าออกก่อเกิดมาไป จะขึ้นบ้านแล้วเนี่ย กลัวตายครับผม11 kill เปิด ulti คูแล้ว creep เข้าครับผมจังหวะนี้อย่าไปกลัวตีป้อมดิครับ โอ้โห โอเคเรียบร้อยครับผม ก็ถือว่า skin ค่อนข้างสวยเลยนะ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับแล้วก็มีล็อกซี่มีบาวดัมนะครับแต่ถ้าว่างๆนี่ก็จะมารีวิวล็อกซี่นะเพราะว่า บาวดัมนี่รู้สึกว่า skill effect อะไรจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับแต่ล็อกซี่นี่เปลี่ยนอยู่นะครับผม กาลียิงยับเลยครับเกมนี้ ผมฆ่าไป11 kill ก็ถือว่าเฟนิกซ์นี่เป็น meta นะครับช่วงนี้เล่นได้ยาวๆ ไปยัน Supreme เลยนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ